มันเหตุการณ์คือวันแรงงานจำได้ไหมคะวันที่1พฤษภาคมวันแรงงานก็จะมีขบวนพาเหรดแรงงานปรากฏว่ามีขบวนพาเหรดของม็อบแรงงานต่างชาติเคลื่อนไหวเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สร้างรัฐสวัสดิการแต่เป็นแรงงานต่างชาตินะ
อืม
กรมการจัดหางานก็มีสิทธิพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างชาตินั้นตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวปี 60 แล้ววันนี้กรมการจัดหางานนั้นได้แจ้งไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ทุกจุดเลยว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ให้เพิกถอนสิทธิ์ในการอยู่ในราชอาณาจักรตามพรบคนเข้าเมืองต่อไปได้เลยคือยึดใบอนุญาตเลยแล้วไล่ออก
ยึดใบอนุญาตเลย ค่ะ
มันมีประเด็นที่ร้อนแรงมากท่านผู้ชมคะจนกระทั่งอธิบดีกรมการจัดหางานเนี่ยต้องออกมาพูดเลยก็คือคุณไพโรจน์โชติกเสถียรเนี่ยวันนี้ต้องออกมาเปิดเผยเลยล่ะค่ะเพราะว่ามันเหตุการณ์คือวันแรงงานจำได้ไหมคะวันที่1พฤษภาคมวันแรงงานก็จะมีขบวนพาเหรดแรงงานก็มีปรากฏว่ามีขบวนพาเหรดของม็อบแรงงานต่างชาติเคลื่อนไหวเรียกร้อง
อืม
ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สร้างรัฐสวัสดิการ แต่เป็นแรงงานต่างชาตินะ
อืม อา
ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สร้างรัฐสวัสดิการ กรมการจัดหางานก็เลยเตือนไปยังแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยทุกเชื้อชาติ บอกว่าพฤติการในลักษณะแบบนี้ หากหน่วยงานด้านความมั่นคงพิจารณาแล้วเห็นว่าเข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาหรือเป็นความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อย แม้แรงงานต่างชาตินั้นๆจะมีใบอนุญาตทำงานและทำงานอย่างถูกต้อง แต่เมื่อทำความผิดตามกฎหมายนี้กรมการจัดหางานก็มีสิทธิพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างชาตินั้น ตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวปี 60 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและวันนี้กรมการจัดหางานนั้นได้แจ้งไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ทุกจุดเลยว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ให้เพิกถอนสิทธิ์ในการอยู่ในราชอาณาจักรตามพรบคนเข้าเมืองต่อไปได้เลย
อืม
คือยึด
ยึดใบอนุญาตเลย
ใบอนุญาตเลยแล้วไล่ออก
ค่ะ
ถ้าคุณมาข้องเกี่ยวกับสถาบันสูงสุดของเรา
อืม
ชาติของเรา คุณถูกยึดใบอนุญาตแล้วไล่ออกเลย นอกจากนี้ถ้าพบว่าคุณไม่มีใบอนุญาตแล้วคุณเป็นแรงงานที่ลักลอบเข้ามา คุณจะมีความผิดติดตัวคุณอีกทั้งโดนมีโทษ แล้วถูกส่งกลับประเทศต้นทางและห้ามเข้ามาทำงานอีก2 ปีเลย แล้วจะดำเนินคดีกับนายจ้างที่จ้างแรงงานคนนั้นด้วยก็คือ1นายจ้างโดนด้วยคุณจ้างแรงงานที่ไม่มีใบ
อืม
แล้วถูกขับไล่ออกเลยใน 24 ชั่วโมงนายจ้างผิดด้วยลูกจ้างผิดด้วยและลูกจ้างคนนี้ห้ามเข้ามาในประเทศไทยทำงานอีก2
ค่ะ
ปีแล้วโดนนายจ้างโดนปรับหนักด้วยนะ
100,000 บาทอะต่อลูกจ้างต่างด้าว1คนโอ้โฮ
หนักโทษหนักเลยเพราะว่ากรมการจัดหางานเนี่ยตระหนักเราให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิมนุษยชนและการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมคือแต่คนต่างด้าวนั้นต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของไทยด้วย
ค่ะ อืม
จะมาประท้วงคือมันเกิดแรงงานต่างด้าวเนี่ยมาชูป้ายประท้วงยกเลิกมาตรา 112 แล้วมันดันมีคนใส่เสื้อพรรคการเมืองหนึ่ง
อา ค่ะ
ปะปนอยู่ในนี้ด้วย
ใช่
คือเราคือใครเราเขาอาจจะถูกกล่าวใส่ร้ายก็ได้นะแต่ว่าหัวหน้าของคุณผู้ช่วยหาเสียงของคุณพูดแต่เรื่องมาตรา
อืม
112 คือเป็นพรรคการเมืองที่ไม่บอกเลยว่าปากท้องของเราจะเป็นยังไง
อืม
เป็นพรรคการเมืองที่ไม่พูดนโยบายเลยว่าลูกหลานของเราจะเติบโตขึ้นบนสังคมยังไงมันพูดแต่เรื่องมาตรา 112 อย่างเดียวเลยตั้งพรรคมาเพื่อการนี้อย่างเดียวเลย